สวัสดีค่ะ คลิปนี้มาเตรียมเพาะกล้านะคะ เริ่มงอกกันแล้วค่ะ หลังจากที่เราแช่น้ำทิ้งไว้สองคืนนะคะ งอกรากยาวเลยค่ะ วันนี้ก็เลยเอาดินมาลงกระบะแล้วก็จะนำเมล็ดพันธุ์มาใส่ในหลุมเพาะไว้ค่ะ ในการทำการเกษตรนี้ต้องใจเย็นๆนะคะ กว่าจะเห็นผลผลิตก็ใช้เวลานาน เมื่อเราเอาดินใส่หลุมเพาะเสร็จแล้วเราก็ใช้มือกดลงไปในหลุมให้แน่นๆเลยนะคะ จากนั้นค่อยนำเอาเมล็ดพันธุ์ลงหยอดแล้วก็กลบบางๆค่ะ การเพาะปลูกในเมืองหนาวนี้ต้องใช้ความพิถีพิถันแล้วก็ดูแลเป็นอย่างดีนะคะ ถึงจะงอกค่ะ ตอนนี้ก็ยังหนาวอยู่เลยนะคะ ยัง ยังไม่สามารถที่จะนำพืชต่างๆมาลงปลูกกลางแจ้งได้นะคะ ขณะที่ทำนี้ก็จะเอาไปเก็บไว้ในเฮาเล็กๆที่เราทำเตรียมไว้ค่ะ จากนั้นก็ใช้น้ำรดให้ชุ่มเลยนะคะ แล้วก็ใช้ผ้าพลาสติกคลุมอีกรอบนึงนะคะ ถึงจะให้ความอบอุ่นข้างในค่ะ วันนี้หลังจากเราเพาะเมล็ดเสร็จแล้วก็จะไปทำค้างให้กับองุ่นใหม่นะคะ ค้างเก่านั้นเล็กไปค่ะ เพราะว่า ต้นเขาเริ่มใหญ่โตมากยิ่งขึ้นก็ ต้องขยายร้านออกมาอีกนะคะ ในการดูแลต้นไม้และการตัดแต่งกิ่งหรือการใส่ปุ๋ยแม่จินฮีก็ได้ทำการเรียนรู้มาจากเพื่อนบ้านที่เขาทำสวนผลไม้นะคะ เขาก็จะบอกวิธีและก็เทคนิคต่างๆในการดูแลรักษา ว่าต้องใส่ปุ๋ยช่วงไหนสูตรอะไรบ้าง การเด็ดยอดเด็ดอย่างไรนะคะ เขาบอกมาให้หมดเลยค่ะ วันนี้เรามาทำร้าน เอ่อ ต้นองุ่นนะคะ เป็น ต้นองุ่นเราปลูกไว้สองต้นเสร็จเรียบร้อยนะคะ ทำเป็นหลังคาค่ะ ให้เขาเลื้อยขึ้นมาข้างบนนะคะ เมื่อก่อนนี้ทำ ทำข้างล่างสองต้นพอดีมันเก็บผลผลิตยาก เก็บผลยากก็เลยต้องเปลี่ยนทำหลังคาใหม่นะคะ แม่จินฮีก็ทำเองหมดเลยค่ะ ไม่มีใครช่วยเลย ก็ได้เท่านี้ก็โอเคแล้วล่ะค่ะ อันนี้คือสวนผลไม้ของแม่จินฮีนะคะ อยู่หลังโรงงานค่ะ ก็ มี ที่เราปลูกก็มี อันนี้แม่จินฮีปลูกเองทั้งหมดเลยนะคะ อันนี้เป็นต้นแอปเปิลค่ะ ส่วนสองต้นนี้ก็คือต้น ซื้อซื้อต้นมันมาปลูกคือต้นพุทราเกาหลีนะคะ เป็นสองต้นใหญ่ออกผลผลิตให้ทุกปีเลยนะคะ ลูกใหญ่มากค่ะ แล้วก็อันนี้ก็คือ ต้นแอปเปิลปลูกด้วยเมล็ดนะคะ แม่จินฮีก็เอาเมล็ดมาปลูก นี่ต้นพุทราเกาหลีนะคะ ตอนนี้เขายังฟักตัวยังไม่แตกยอดค่ะ ยังหนาวอยู่ เรามีพื้นที่น้อยนะคะ ก็เลยต้องปลูกใส่คูแบบนี้ค่ะ เพื่อ เพื่อรักษาหน้าดินไม่ให้ดินพังทลายนะคะ แม่จินฮีก็มาให้ปุ๋ยคอกนะคะ ปุ๋ยคอก ทุกต้นเลยค่ะ วันนี้ก็ เก็บบรรยากาศการทำ ทำบ้านให้กับต้นองุ่นของเรานะคะ อันนี้ปลูกเองทั้งหมดเลยค่ะ ให้ผลผลิตทุกปีนะคะ ปีที่แล้วคือเราไม่ได้ฉีดยา ทำให้ไม่ได้รับผลผลิตเท่าที่ควรค่ะ อันนี้ก็เป็นโรงงานให้คนเช่าค่ะ อยู่เกาหลีนะคะ ถ้ามีที่ดินเยอะ มีพื้นที่เยอะๆนะคะ ก็เขาจะทำ โรงงานให้คนเช่าเพื่อที่จะ อ่า เพราะว่ามันได้เสียภาษีนะคะ ถ้ามีดินนี่เขาต้องเสียภาษีค่ะ ถึงแม้ว่าเราจะไม่ได้ทำประโยชน์อะไรก็ตามนะคะ เขาก็เลยต้อง ทำพื้นที่ให้เกิดประโยชน์นะคะ ต้องหาเงินให้กับรัฐบาลค่ะ ส่วนพื้นที่ว่างเราก็ปลูกต้นผลไม้เอาไว้ทานนะคะ ค่ะ คลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมและให้กำลังใจค่ะ สำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ